เนี่ยมันสุดยอดเลยหาเลิกใส่วันพระ อ่ากันบ่แม่นวันพระเพิ่นก็บ่ยกอันนี้วันพระเพราะว่าพี่น้องเขามาวัดหลาย อ่าบ้านเฮาเนี่ยเป็นบ้านที่มีความเจริญ นะเจริญทุกแนว นะเบิ่งการประพฤติปฏิบัติการเข้าวัดฟังธรรมจำศีล
พี่น้องนะครับพ่อขาวแม่ขาวนะครับที่ เดินทางมาจากแต่ละหมู่บ้านนะครับที่สิมาร่วมงานพิธีอันเป็นมงคลนะครับของวัดไต่แวงนางก็คือพิธี ยกฉัตรเจดีย์ศรีพิพัฒน์รัตนมงคลมื้อนี้นะครับก็นับเป็นบุญนะครับที่เฮาสิได้สร้างร่วมกันอันเป็นมงคลครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวที่เขาพิธีอีกจักสักครู่นะครับก็ล่อยังล่อญาติโยมนะครับจากผู้สาธชนจากวัดรอบข้างนะครับคุณเจ้าเพิ่นก็สิได้เดินทางมาร่วมพิธีอันเป็นมงคลนี้อีกหลายนะครับก็ช่วงนี้ก็พี่น้องก็ทยอยนะครับไปปิดทองนะครับเอา ความเสื่อใส เลื่อมใสศรัทธานะครับไปปิดลงบน ชัดยอดฉัตรเจดีย์เพื่อเฮาสิอัญเชิญ ยอดฉัตรเจดีย์นี่นะครับขึ้นสู่นะครับยอดสูงสุดของเจดีย์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ต่อครอบครัวและต่อของวัดว่าอารามต่อบ้านต่อเมืองนะครับเพื่อที่สิได้นะครับส่งต่อ ความศรัทธานี่นะครับไปสู่ลูกสู่หลานนะครับที่พี่น้องได้มาให้จากบริจาคทานนะครับทางวัดก็ได้จัดสร้างตามความประสงค์นะครับของพี่น้องญาติโยมทุกทุกส่วนนะครับเพราะว่าจะเป็นศาลา บำเพ็ญบุญนะครับศาลาวัดใหญ่เฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับห้องน้ำนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็สิใส่เงินทุกบาททุกสตางค์ใส่เงินที่ได้รับบริจาคจากศรัทธาพี่น้องนะครับสร้างสาธารณูปโภคต่างๆรวมทั้ง ความเจริญในด้านวัตถุนะ
บุญนำผ่านทุกสุขร่มเย็น บุญทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นมีผิวพรรณสีสันสวยบุญส่งช่วยชูตาม ให้งามเด่นบุญเปรียบเหมือนเงา ตามนำทั้งหลายผู้ตั้งใจบำเพ็ญบุญยังเป็นสื่อนำทางสัมมา จากได้พ้นจากแดนแสนกันดาร ก่อบุญทานสร้างบุญทานร่วมกันไว้สุขใจเอ่ยสาธุ ปีนี้ท่านนายกรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าแห้งแห้งแห้งเถ่าแห้งกำลังดี อ่ะ แห้งอายุหลายแห้งกำลังยาว่าเถ่ามันมันบดีปานไหนเราว่าล่ะ เออพ่ออ่อนมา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  อ่า เอาดอกไม้พูดแม่ช่างคนเด้อ ลองท่านกันที่เจ็บเปิดที่หลังที่ท่านผู้ใหญ่เพิ่นบอกหลังจากถวายเพลแล้วลงท่านก็เปิดให้พี่น้องได้กินข้าว กินข้าวกินปลาทุกคนเนาะมีโต๊ะจีนเพิ่นได้บ่ได้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น อ่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจัดโต๊ะจีนไว้อันนี้สงสัยของหลวงพ่อมั้งเนาะ
จะขอนะครับ อ่านนะครับผู้ที่ถวาย ผู้ที่ ทั้งวัดนะครับแต่ละวัดนะครับที่ได้มา ถวายต้นดอกเงินนะครับในงาน เป็นมงคลนี้นะครับ วัดเหนือดงน้อยหมู่สิบเจ็ดนะครับบ้านดงน้อยนะครับก็ได้มาถวายไว้ต้นดอกเงินนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับลำดับต่อไป วัดบ้านโคกศรีตำบลหนองปิงนะครับก็มาถวาย ต้นดอกเงินนะครับรวมสมทบนะครับในการสร้างเจดีย์ครั้งนี้อีก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับลำดับต่อไป เป็นพี่น้องทางหมู่แปดนะครับบ้านหนองแวงหมู่แปดนะครับก็ได้มา ถวายต้นดอกเงินนะครับในงานพิธีอันมงคลนี้นะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับลำดับต่อไปเป็นพี่น้องวัดไต่ดงน้อยนะครับบ้านโน้นเพกหมู่สิบสี่นะครับได้มาถวายนะครับต้นดอกเงินนะครับเป็นเงินจำนวน หนึ่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับก็ขออนุโมทนานะครับสาธุการใน พี่น้องใน ศรัทธาของพี่น้องนะครับที่ได้มาซอยกันมาร่วมกันในครั้งนี้นะครับช่วงนี้พี่น้องก็ก็ยังทยอยมาอยู่นะครับเข้าสิทธาประกอบพิธีพร้อมกันนะครับรออีกสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องพักผ่อนหย่อนใจยังสบายก่อนนะครับสบายใจห้องน้ำก็อยู่ทางทิศเหนือนะครับเรื่อง ด้านทิศเหนือของวัดนะครับก็หรืออีกของน้ำส่วนหนึ่งก็อยู่ทางประตูทางเขานะครับพี่น้องก็สามารถไปใช้บริการได้นะครับ
ถ้าธาราธิบดีเศรษฐีผู้ใจบุญ นะครับคุณเอกพิพัฒน์รอยเพชร เจ้าภาพหลัก นะครับพร้อมด้วยคุณ คุณพิมพร ปโสทกัง ซึ่งมีศรัทธา ในการดำริในการให้ ชาวชุมชน ชุมชนวัดใต้ของเรานะครับหมู่หนึ่งมีท่านผู้ใหญ่บ้านกฤษดา แหวงแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการชาวบ้าน ได้ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์ ซึ่ง นามว่าเจดีย์ศรีพิพัฒน์รัตนมงคล ประดิษฐานณวัดใต้แวงน่างตำบลแวงน่างอำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามซึ่งเจดีย์นี้นะครับเราวางศิลาฤกษ์ เมื่อปีที่แล้วนะครับ จำแล้วหน้าประมาณวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าวันนั้นนะครับพึ่งน้อยถ่ายเป็นหลักฐานไว้มีเลข มงคลให้คนที่ถูกหวยไปหลายท่านนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไอ้มุ่งประเด็นในเรื่องหวยนะครับแต่มันเป็นความโชคดี ของหลายท่านนะครับในดวงฤกษ์ก็ดี ท่าน มาในนามของนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ นะครับในนามพรรคเพื่อไทย ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธี ยกฉัตรเจดีย์ ศรีพิพัฒน์รัตนมงคล และก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ก็มีท่าน สุรฤทธิ์รักษาชาตินายกเทศมนตรีตำบลแวงน่าง ท่านรองวีรชัยศรีมาศ รองประภาสคันธา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลแวงน่างวรจิตสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองมหาสารคาม เจ้าวาดวัดอภิสิทธิ์นะครับท่านเมตตา เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ วันนี้ ก็จะ เรียนเชิญ ท่าน เจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญคุณเอก พิพัฒน์ ลอยเพชร และคุณพิมพรปโสทกังด้านหน้าเครื่องสังเวยครับ เชิญด้านหน้าครับ ประจำคลอง เรียนเชิญ ท่าน พลพัฒน์จรัสเสถียรนะครับ มาในนามตัวแทนข้อนทศกิติศักดิ์คณะสวัสดิ์ นะครับได้มาร่วมทำพิธี ยกฉัตรนะครับเรียนเชิญ นะครับจะได้เงินได้ทองมาครองไว้ เพื่อสร้างถาวรวัตถุเชิญเทียนด้วยกันครับ จุดเทียนเงินเทียนทอง สาธุ จุดไอ้ไข่ให้เขาเขาหน่อย อธิษฐานโชคไอ้ไข่ อันนี้สามตัวบน อันนั้นสองตัวล่าง จึงบ่เถียงกัน ทุกท่านพนมมือขึ้นพร้อมกัน นะโม เมพุทธเตชะสะรัตนตยธรรมิกา เตชะปสิทธิปสิเทวานารยนาปรเมสวารา สิทธิพมมาจะอินทาจะตุโรกาคัมภีระรังคากา พมโลกเทวาสกเทวา อากาสเท วา ลุกขเทวาพระภูมิเทวาสทารัคันตุโว สัพพโสที ภวันตุโว เชื่อราชังสาเส นัง สัพพันธุงนรินนันทัง ภริตานุภาโวสทารคตุ ติ ภริตวานะเมตังสมเม ตา ภาทาลา ตา อวิคิตาจิตตา หา ปริตัง ภานาล ตุ สักเคกาเมจารุ ปิ คิริสิขรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขตนาเต ภูมิเจ้าที่ พระเมธรณี พระคงคาพระเสือเมืองพระทรงเมือง อันเรือง ฤทธิ์ต้นสิงสถิตอยู่ณอมรแม่นแดนสวรรค์ทุกแห่งห้อง จองชั้นสักคาลัย เทพเจ้าเหล่าใดทรงฤทธาศักดาเดช เป็นจอมเทวันสันตเทเวศผู้เรือง ฤทธิ์มีพระรัตนตรัยอันประเสริฐสุดเป็นสาระที่พึงกำจัดภัยไกลอุปัทวะวิบัติเหตุเหนือยอดเขาเทเวศบรมพิมาน ผู้มีบวรดานันบริสุทธิ์อันระงับบาปมีเหตุผลประกอบด้วยว่าเพลานี้ ประธานทรงมีหลวงพ่อพระโควรกิจสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองมหาสารคามเจ้าอาวาสวัดอภิสิทธิ์และคณะสงฆ์มีท่านพระอธิการสุพุทธชานะวังโสเจ้าอาวาสวัดใต้แวงนางพร้อมด้วยคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูปและคณะชาวบ้าน อาโนเปแวงนางนำโดยท่านผู้นำชุมชนคือท่านผู้ใหญ่กฤษดาแวงแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งและประกอบด้วยคณะผู้เป็นเจ้าภาพคือ นายพลพัฒน์จรัสเสถียรผู้แทนสสเกียรติศักดิ์คณะสวัสดิ์นายสุรฤทธิ์รักษาชาตินายกเทศมนตรีตำบลแวงนาง ท่านรองนายกประธานสภาท่านสทอสมคณะกรรมการทายกทายิกาทั้งหลายที่ได้มาร่วมประชุมสโมสรสันนิบาตณโรงพิธีนี้ข้าพเจ้าจึงขอเป่าประกาศ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะมัสสะ อธิปติงคาแต่พระเส ทวีพิษพิสิทธิสุทลัตนางที่คุณดดุลยเทพมหิทธิมเหสวลาธิบดี บรมปรเมศวรสุรศัพท์วรสริตดำรงศักดิ์และเอกอัครวชินรหัสวัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราชมหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์จิตในพิธี อภิบาลถวายการรักษาองค์ประธานทรงเมียพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิราจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามและหลวงพ่อพระครูราจิตสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองมหาสารคามท่านพระอธิการสุพจน์ชานะวังโสเจ้าอาวาสวัดใต้แวงนางพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์และผู้เป็นเจ้าภาพก่อสร้างเจดีย์ศรีพิพัฒน์รัตนมงคลนะคือคุณเอกพิพัฒน์ลอยเพชรคุณพิมพรปโสทกัง พร้อมด้วยผู้นำชุมชน ชาวชุมชนแวงนางทุกท่านทุกคนตลอดทั้งท่านนายกรองนายกประธานสภาสมาชิกสภาเทศบาลพี่น้องชาวชุมชนทุกท่านทุกคนที่มาร่วมพิธีในวันนี้คือเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละใสแสนประเสริฐเป็นสิ่งวิสุทธิเลิศล้วนสวัสดิภาพให้มากยิ่งกว่าสงไข่จงเกิดมีแด่ทุกท่าน ทุกคน ทุก ตน ก็ ข้าเถิดตีของ สาธุหลวงพ่อเมตตาโปรยก็ดอกไม้ที่ท่าน บวงสรวงเป็นเทวตาพลีเครื่องบูชาเทวดา นะครับคุณเมื่อกี้นี่ เอ่อเห็นคุณ พิมพรบอกว่า เลขแปดท้ายมาจริงด้วย เก้าแปด ขนาดเห็นแต่หัวยังรู้ว่าเลขแปด แสดงว่ามีเซนส์อ่ะ อ่าท่านเจ้าวาดไปนะ อ่ะเชิญครับทางนู้นอ่ะท่าน อ่าท่านนายกทางฝั่งโน้นอ่ะท่านอันนี้เอาเอาเอาพานนี้มา เอาพานนี้ให้ประธานยกมา อ่าเอามาท่าน เอกพิพัฒน์อ่ะทางนี้อ่ะโปรยเลยครับมา อ่ะโปรย อ่าโปรยข้อดอกและดอกไม้โอเคโปรยนะครับโปรย ลงสาธุ สาธุ สาธุโอเคครับ เจอนั่งที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ อ่ะคุณ เข้ามาเลยมาเลย เอาคล้องเลย เอาคล้องเนี่ย อ่าท่าน นายกสุรฤทธิ์ อ่าเออโยมไปแถวยังสละถึงแล้วโอ้ยตาหักแท้ อ่า คือแจกหลวงพ่อนะปะเนี่ย เอามาหอยมาหลวงพ่อก็มาหอยปะเนี่ยโยมมาหอยแล้ว ย่างคล้องกองระฆังเตรียมเจ้าหน้าที่ของ กองระฆังเตรียม อ่า อ่าของกองระฆังเตรียมท่านไปพุ่น วันอังคารเนาะ อ่าว่าตามมาดังอิติปิโสภควา ยาตายามดี วันอังคารชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยาตายามดี วันอังคารชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยาตายามดี วันอังคารชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ใจ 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 อ่าไปไป
ปะทากินาปะทากินังมโนกัมมังปะนิเตเตปะทากินาปะทากินานิกาตวานาลปันตเท ปะทากิเน